มาถึงช่วงสรุปประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ภูมิภาคนะคะ วันนี้ป๋าแหงมช่วยชาวบ้านมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคย ไปพบกับเขาได้เลยค่ะป๋าแหงมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยข่าวภูมิภาคประเด็นเด่นสุดสัปดาห์วันนี้นะครับไม่มีอะไรเกิดมิงตี้เคมิคอนที่จังหวัดสมุทรปราการครับ
Okay. Okay. Yeah.
เพื่อเป็นการรองรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงการกักกันและป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้แบ่งโซนรองรับผู้ป่วยที่เดินทางกลับจังหวัดนครพนมจึงขอความร่วมมือพี่น้องชาวนครพนมแจ้งเมื่อเดินทางเข้าจังหวัดเพื่อประสิทธิภาพการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์สูงสุดครับ ส่วนที่จังหวัดยโสธรได้ฝากย้ำเตือนพี่น้องชาวที่เดินทางจากต่างจังหวัดเช่นกันนะครับโปรดแจ้งแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านอสมประจำหมู่บ้านและอย่าปิดบังไทม์ไลน์นายสมเพชรสร้อยสะคูรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรได้เยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์และก็บอกว่าผู้ติดเชื้อมีจำนวนเพิ่มขึ้นกำลังหารือเรื่องการขยายเตียงจึงใคร่ขอความกรุณาพี่น้องชาวยโสธรเข้าใจเห็นใจบุคลากรทางการแพทย์กาดอย่าตกอย่าให้มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ ไปต่อกันที่จังหวัดเชียงรายนะครับนายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าได้ปิดพื้นที่บางพื้นที่และกักตัว สามสิบเอ็ด ครัวเรือนโดยเทศบาลเมืองเชียงรายทำหน้าที่นำอาหารและน้ำดื่มมาให้ตลอดเวลาที่ถูกกักตัวห้ามไปไหนมาไหน สิบสี่ วันนะครับ โครงการตู้ปันสุขกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับนายจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าและประชาชนร่วมเปิดตู้ปันสุขภายในตู้นะครับเต็มไปด้วยเครื่องใช้อาหารแห้งอาหารสดเปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สิบเจ็ดนาฬิกาหยิบเท่าที่เราต้องการนะครับจึงจะเรียกได้ว่าแบ่งปันความสุขซึ่งกันและกันนะครับ ก่อนจบก่อนจากเกาะอะไรเอ่ยไม่มีพื้นดินแต่มีน้ำล้อมรอบเกาะปันหยีจังหวัดพังงาไงล่ะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและฝ่ายปกครองอำเภอเมืองพังงาอบตเกาะปันหยีและก็จิตอาสาเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ทางการแพทย์ลงเรือหางยาวมุ่งหน้าไปฉีดวัคซีน ที่เกาะปันหยีครับชาวเกาะปันหยีถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับเพราะต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกสารทิศทุกวันตามแผนการแล้วจะเปิดให้ท่องเที่ยวเกาะปันหยีได้ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับเจ้านายปูนปูน
Okay, okay, yeah.
กระทรวงแรงงานเร่งระดมฉีดวัคซีนให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม คิกออฟระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี พร้อมกัน สี่ จังหวัดครับ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าในระยะแรกของการรณรงค์ฉีดวัคซีนพื้นที่สีแดงเข้มกรุงเทพมหานครมีศูนย์ฉีดวัคซีน สี่สิบห้า แห่งฉีดไปแล้ว ห้าแสนแปดหมื่นสามพันสามร้อยสิบสาม คนและระยะที่สองขยับมาที่พื้นที่ อี อี ซี สี่ จังหวัดชลบุรีระยองสมุทรปราการและก็ฉะเชิงเทรา
เราได้วัคซีนชุดใหม่โดยท่านนายกรัฐมนตรีได้ อนุมัติเห็นชอบมาเราก็มาอยู่ในพื้นที่อุตสาหกรรมเช่น พื้นที่ อี ซี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทำ จี ดี พี ให้ประเทศไทยอันดับต้นๆแล้วก็มีพี่น้องผู้ประกันตนอยู่เยอะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าวันนี้มีการเปิดคิกออฟพร้อมกันหลายจุดทั้งที่ชลบุรีพัทยาฉะเชิงเทราและที่สมุทรปราการมีผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาลงทะเบียนแล้ว หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง คนรวมฉีดได้ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย คนต่อวันและเมื่อถามว่ายอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้นทุกวันหมายถึงอะไรฟังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานตอบครับ
อยากจะบอกทุกท่านว่าตัวเลขก็คือเกิดเกิดจากการค้นหานะครับเราไม่ได้เกิดจากตัวเลขโดยคนโทรศัพท์เข้ามาวันนี้ติดวันนี้ติดส่วนมากเกิดจากการค้นหาด้วยนะครับผมเรียนนะครับว่าเราอย่าไปมองที่ตัวเลขคนติดเรามองว่าระบบการรักษาการช่วยเหลือเรา เรากำลังเร่งตรงนี้อยู่และท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ดำรินะครับสั่งการให้กระทรวงแรงงานได้เปิดจุดตรวจโควิดเพิ่ม ที่กรุงเทพที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดง
หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ติดต่อสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กด เจ็ด นะครับ ช่วงถามแรงตอบแรงเหตุเพลิงไหม้บริษัทหมิงตี้เคมีคอลจำกัดโรงงานโฟมพลาสติกคปภ.ที่กำกับดูแลการประกันภัยช่วยอะไรบ้างครับดร.สุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคปภ.ตอบบริษัทหมิงตี้ได้ทำประกันภายนอกไว้ ยี่สิบ ล้านบาทคปภ.ได้ออกมาตรการ หนึ่ง ตรวจสอบข้อมูลการทำประกันภัยของผู้ที่ได้รับความเสียหาย สอง ตั้งศูนย์รับแจ้งความเสียหายชาวบ้านก็ต้องรีบไปแจ้งนะครับที่สภ.บางแก้วและ สาม ได้ข้อมูลแล้วก็จะเร่งจ่ายค่าสินไหมทดแทนครับ ยี่สิบ ล้านบาทแรก ห้า บริษัทประกันเป็นผู้จ่ายหากเกินหมิงตี้เป็นผู้จ่ายครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน